มา <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับผม <laughs> มาแบบ hardcore โอ้เป็นไง อันนี้คือ ผมทำ save พังนะครับผม <laughs> เลยต้องมาเข้ามาเล่นใหม่นะครับผม โปเกมอนหายหมด โอ้อย่างเศร้า แต่ว่าวันนี้โปเกมอนที่เราจะมารีวิวก็เป็นเจ้าตัวนี้ครับผม เป็นไง เท่ไหมเท่ไหม <laughs> เป็นเจ้ามิวทูวายนะครับผมนี่ตาเป็นสีแดงแบบโกรธมาก แล้วก็สังเกตดูส่วนหัว โอ้โห นี่ครับ มันเป็นใส่วิก มันเป็นใส่ที่คาดผมเหรอ <laughs> เหมือนเป็นกลวงๆแล้วก็มีหัวยื่นๆออกมานะครับผมน่ากลัวมาก เหมือนจอมมารบูเลยในดราก้อนบอลเลยนะ ลอยได้ด้วย โอ้โห อย่างเท่นะ <laughs> แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ที่ผมเรียกมานะครับ มันเป็นเลเวล 198 นะครับผม แล้วก็ เลือดอยู่ที่ 71,359 แล้วก็ damage อยู่ที่ 4,545 นะ speed up เพิ่มไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอัพ damage เพิ่มไปเลยแล้วกัน แล้วก็ ลองเข้าไปสิงเลย เป็นไง ลอยแบบอย่างเท่ว้า โอ้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไหนเหยื่อตัวแรก เอาตัวนี้เป็นสเตโก ทดสอบเจ้ามิวทูวายนะครับผม อึ๊บ เฮ้ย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 เอาจริงเหรอ นี่คลิกซ้ายเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแรงแรงแรงหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ยังไม่เห็น damage ขออีกที damage ไม่โชว์ อ๋อ มันโชว์ อ๋อ มันแค่300ครับผม เดี๋ยวแทะเนื้อหน่อย โอ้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 ถ้าใส่ตัวเองมันจะเป็นเขียวๆครับ โอ้ เขียวนานเลย เขียวนานเลย งั้นเดี๋ยวอัพ damage เพิ่มดีกว่า กดผิดอีก <laughs> อัพ damage เพิ่มแล้วก็ลองกดคลิกขวาดูนะครับผม อึ๊บ ว้า อีกทีดิ โอ้โห โคตรอลัง <laughs> เฮ้ยดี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 แต่เสียดายอย่างเดียวตรงที่ว่ามันแบบ damage มันออกมาก่อนที่ แล้วก็ลูกบอลจะตามหลังมานะครับ ตอนนั้นมีตัวอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองทดสอบอีกที กด C ได้ไหม กด C ไม่ได้ครับผม โอเคไม่เป็นไร ถ้ากด C ไม่ได้เดี๋ยวเรากดคลิกซ้ายครับ ฟืบอ้าวเฮ้ย <laughs> เบี้ยวเบี้ยว <laughs> เบี้ยวเบี้ยว ต้องจ่อๆหรือเปล่า โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ อีกทีนึง โดนไหม โอ้ไม่โดนครับ ต้องยิงลงพื้นเหรอ ขออีกที ไม่ได้เว้ย งั้นกดคลิกขวาไปเลยแล้วกัน <laughs> โอ้มันหัวเราะเหมือนผมเลย ถ้าคลิกขวานี่มันจะ โอ้ยลืมทุกทีเลย กดคลิกซ้ายระยะใกล้ๆ มันจะทำให้เป็นภาพเป็นสีเขียวนะครับ เราจะ slow นะครับ เดี๋ยว stamina หมด อัพ stamina แล้วกัน stamina อัพได้เยอะเลย อัพไป10,000นะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น damage นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวพัก stamina แป๊บนึงนะ โอ้โห มันเท่เหมือนกันนะข้อเสียก็คือแบบว่า เราคลิกขวาใช่ไหม มันขำเนี่ยมันจะหัวเราะแล้วมันก็จะแบบปล่อยพลังออกมาแต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะพลังโจมตีมันวิ่งไปก่อนนะครับไปก่อนที่เอฟเฟกต์มันจะตามมาทีหลังยังเหมือนกับยังทำไม่เสร็จนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ โอ้มันเหนื่อยเหรอแต่มันวิ่งช้าช้า <laughs> กดคลิกขวาดูอีกทีครับนี่ครับ เอาเฮ้ยไม่โดน มันได้ระยะแคบเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยครับพอคลิกขวามันครับ โอ้คลิกซ้ายเผลอคลิกซ้ายทุกที ถ้าคลิกขวา damage มันพุ่งไปก่อนเลยนะ แงบแงบแงบมาตรงนี้ <laughs> อีกทีนึง แบบไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่มันแบบพอเราจะเบ่งพลังบังไคใช่ไหมมันก็ชวาแล้วมันก็เนี่ย <laughs> damage มันโผล่มาก่อนเลยอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ โอ้คลิกซ้ายน่าจะเท่กว่านะ เป็น Shadow Ball เหมือนกันนะแบบเป็น Shadow Ball ที่เป็นแบบ มีพิษด้วย <laughs> โอ้ อ่ะ กลางอากาศเห็นไหมมันได้อยู่แค่ว่ามัน ใช้ยากเฉย <laughs> โอ้โหบินช้าด้วยอ่ะ ไม่ไหวเลยมิวทูไว เดี๋ยวฆ่าตรงนี้ฆ่าตรงนี้ ฆ่าตรงนี้ก่อน นี่ครับพอมันอัปเดตมา มันทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะอย่างสมมติว่าเราเคยบินไวๆใช่ไหม พอมันอัปเดต <laughs> พออัปเดตโปเกมอนมาใหม่นะครับมันก็ทำให้มันบินไม่ไวเท่าเดิมแล้วนะครับผม นะ มันต้องแบบบินแบบ slow slow แล้วก็เขาเรียกว่าอัพ stamina เอานะครับให้ stamina เยอะๆอัพเลือดด้วยแล้วก็ damage เพิ่มด้วย โอเค ลงมา จัดการคลิกขวา เนี่ยครับ <laughs> ยังไม่ทันได้แบบว่าออร่าออกมาเลยอะ ค่าพลังเด้งขึ้นไปก่อนหน้าละ แหม แต่มันก็ยังเป็นท่าที่ดีที่สุดอยู่ดีอะ <laughs> โอเคถือว่ามาบินชมเกาะเล่นๆแล้วกันนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไม่ค่อยเจอพวกทีเร็กเจอตัวอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีทีเร็กโผล่มาเดี๋ยวผมจะจัดศึกมันๆให้มันแล้วกันนะครับผม โอ้ <laughs> โหปิวปิวปิว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จัดศึกให้มันให้มันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคลิปนี้นะรู้สึกว่าเกาะนี้จะไม่ค่อยมีโปเกมอนโหดเท่าไหร่ เดี๋ยวบินข้ามไปตรงนี้แล้วกัน ดูแผนที่ได้ไหมเนี่ยเอาดูได้เว้ย <laughs> ดูได้เฉยเลยโอเคเดี๋ยวผมจะพามันเจ้ามิวทูวายตรงนี้มันไปบริเวณที่มันมี ไดโนเสาร์เยอะกว่านี้แล้วกันนะอาจจะเป็นบริเวณลานกว้างเลยดีกว่าเพราะว่า แหมถ้าลานกว้างมันน่าจะมันกว่านี้แหละมันน่าจะมีอะไรที่มันมากมายกว่านี้โอเคเดี๋ยวย้ายมาแป๊บหนึ่งเฮ้ยเจอมังกร เจอมังกรอยู่ข้างหน้าพอดีเลยโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นมังกรเลยแล้วกัน นี่ครับ <laughs> สโลว์มากเลยอะ โอ้ไม่ทันใจวัยรุ่น เจอมังกรสีเหลืองอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นมังกรสายพันธุ์อะไรนะครับ เหมาะสมที่จะเป็นคู่มือของเจ้ามิวทู เฮ้ยทำไมยิงเบี้ยวอย่างนั้นล่ะลูก ยิงไหม เราชาร์จนานด้วย นี่ครับ ปล่อยพลังไปไม่โดนเลยสักนิด นี่ไงโอ้ทีเดียวมังกรตาย <laughs> มังกรมันอ่อนอย่างวะมันเป็นคิตตันไวเวิร์นนะครับผม นะ โอ้โห โจมตีมังกรทีเดียวตายเลยเหรอ แต่ว่า damage ไม่ splash นะครับ damage เป็นแบบ เดี่ยวเป็น single target นะครับเดี๋ยวลองอีกทีดูก็ได้เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวหาแบบว่า หาเหยื่อลม โอ้เป็น splash อยู่นะ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้บอกเป็นซิงเกิลใช่ไหมเป็น splash อยู่นะ แต่ต้องแบบค่อนข้างใกล้กันนิดนึงอ่ะ โอ้โอเคเดี๋ยวขอย้ายที่มันหน่อยแล้วกันเพราะแถวนี้มันรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะโอเคแล้วตัดมาครับผม มา <laughs> อันนี้ผมก็เลยเตรียมเวทีอยู่นะผมจะตัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าอัลฟาเล็กนะครับผมอยู่ข้างล่างผมนะกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ตัวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะจัดการมันให้เรียบเลยแล้วกันนะรู้สึกจะเป็นเลเวล 10,000 นะที่ผมเรียกมานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอา มิวทู วาย นี่มาเล่นนะครับผมแล้วก็จัดการฆ่าพวกนี้นะครับถือว่าเป็นการจัดศึกนะไม่ได้จัดมานานมากแล้วนะครับผม ยังไม่เจอโปเกมอนที่คู่ควร <laughs> โอเคโจมตีไปครับโอ้โหโจมตีเข้า 1,200 นะครับ เดี๋ยวดูว่าโดนกัดเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ยมันกัดเราไม่โดนเหรอ ดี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  โหโจมตีเบามากๆเดี๋ยวขอ up damage เพิ่มอีก อ่ะ หวังเพราะว่าเราบินสูงกว่าโอ้โหโดนตีเป็นหมื่นเลยครับผม โอ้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 ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> แล้วอัลฟาเล็กมัน damage โหดด้วยอ่ะ ดูดิ ยิงบอลไปครับ Shadow Ball ครับไม่โดนนะครับ จะตายไหมเนี่ยวันนี้ โอเค ค่า มันต้องใช้ท่าไม่ตายอย่างเดียวครับ ได้ 4,000 ครับผมแต่โดนอัดที 12,000 นะ <laughs> โคตรไม่คุ้ม อ่ะ จะตายไหม มา อืด โอ้โห สงสัยต้องเก็บเลเวลอย่างหนัก ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนี่ครับมันไปไล่แทะเนื้อเขาครับ โอ้ พยายามฆ่าอยู่นะ คลิกขวาไปเรื่อยๆครับผม โหแบบออร่าออกแบบเปล่งประกายมากๆเป็นแสงสีเขียว <laughs> โอ้ จัดไปบวกไป ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะตายไหมนะ ผมจะพยายามฆ่ามันให้ได้นะครับอย่างน้อยก็1ตัวแล้ว <laughs> โอ้แต่ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ผมว่าเลเวลแล้วน่าจะอัพเยอะอาจจะได้ damage มาเพิ่มอีกเยอะนะครับ เพราะตัวนี้ผมเรียกมามันเลเวลน้อยนะมันเลเวล100กว่าเองนะครับ นี่ครับมันตีเราไม่โดนเพราะ <laughs> เราอยู่ข้างหลังมันครับแล้วเราก็ชาร์จพลังอยู่ข้างบนหลังมันครับ <laughs> กินนิ่มนะ เอาเฮ้ยจะหนีเหรอ หนีก็เอา Shadow Ball ไปกิน โอ้เดี๋ยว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  โหตบ 12,000 ตบ 12,000ใกล้ตายไหมเนี่ย เลือดมันออกแล้วนี่ โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลยเหรอ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนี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  จะตายจะตาย โดนกัดรัวเอาโอเคครับ โอ้ได้แล้ว โอ้คิดว่าจะตายได้แล้วเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวขออัพเป็น damage แล้วกันเพราะว่าโอ้โหได้แค่1เองอะ ว่าฆ่านานมากๆเลยนะ ที่เหลือตัวที่เหลือไปไหนหมด ที่บอกนะว่า ไปตามร่องไปแล้วอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ครับ2ตัวครับ โห2ตัวเลยเหรอ ไหวหรือเปล่ามิวทู โอ้โห งั้นเป็นว่าผมขอจัดการเจ้าตัวขาวตัวนี้แล้วผมก็จบคลิปนี้เลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าฆ่านานนะครับผม damage ไม่พอนะครับนี่ครับเราโจมตีมาจากข้างหลังครับ ถ้าเราไปกัดกับมันซึ่งหน้านี่เราโดนทีละ 12,000 นะแถมกัดโคตรรัว มันพยายามจะสู้อยู่นะ โอ้โห ต้องพยายามไม่ให้พลาด มันหันมาแล้วไปอย่าหนี มา เลือดออกแล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> กดคลิกขวาแบบรัวๆ เอาเฮ้ยหนีเหรอ <laughs> หนีไปไหนวะหนีไปก็ติดมุม เฮ้ยอย่า เลือดมันออกเนี่ยโอ้โหเลือดมันออกหนักแล้วเนี่ย ไหวเปล่า บวกไปบวกไป <laughs> โคตรแตกต่างเรื่องพลัง เฮ้ยหนีว่ะหนีว่ะ <laughs> เดี๋ยวเอา Shadow Ball ไปกินแล้วกัน Shadow Ball โคตรเบาอะครับ เฮ้ยทำไมมันกัด 20,000 วะเมื่อกี้ หรือว่าพอมันโดน Shadow Ball แล้วมัน damage มัน up เอา Shadow Ball ไปกินอีกที ห้ามหนี <laughs> ไม่โดน เลือดมันออกหนักแล้ว แบบนี้แบบนี้ อ้าวด้องเลยเหรอ <laughs> โอเค damage splash เป็น over time ครับ แล้วก็เหลืออีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้เวลามันฆ่ามันนานมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันจะหมดเวลานะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหดว่ะ อัลฟาเร็ก